เอาใจวัยรุ่นสร้างตัวกับ Toyota Revo กระบะแคปเครื่อง สองจุดสี่ ตัวนี้นะครับผมราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียง หกพัน บาทไม่สองหมื่นนิดๆนี่มาชมข้างหน้านะครับ ข้างหน้าไฟดวงโตๆนี่ไฟสว่างมากไม่มีรอยครับเรื่องหรือว่า รอยเขียดข่วนนะครับผมตัวนี้ก็มาในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วยตัวนี้ปีสิบหกสวยมากสีเดิมๆจากโรงงานรถรับประกันไม่มีจุดนักปิดความน้ำท่วมพ่นทุกมากสำหรับวัยรุ่นนะครับนี่สำหรับยางก็จะเป็นยางไม้เนาะแกะก็ง่ายทั้งสี่เส้นแล้วก็จะเป็นหลอกกระทะ สวยมากนะครับตัวนี้ก็เปิดแคปได้เก้าสิบองศารอบๆกันนะครับผมนี่ สวยมากวัยรุ่นไม่ควรพลาดเลยตัวนี้พ่นทุกมาก นี่แล้วก็ไฟตัวนี้ก็ที่ป้ามาก็ยังไม่ได้ล้างนะครับสวยขนาดนี้ถ้าไปล้างก็เวลวับนะครับตัวนี้ นี่แหล่รอบๆคันนะครับอาจจะมีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเนาะตัวนี้ เดี๋ยวเราดูภายในนะครับก็เปิดได้เก้าสิบองศานะเดี๋ยวเราดูก่อนจะดูภายในเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คนิดหนึ่ง นี่เม็ดอาร์คนะครับก็ จุดเดิมๆจากโรงงานไม่มี จุดนักนะนี่ สำหรับข้างหน้าก็จะมาในส่วนของเบาะผ้ารอยตะเข็บไม่มีรอยคาดหรือยุกยุยเลยนี่ยุกยุย <laughs> แต่สำหรับด้านล่างนะครับสำหรับด้านล่างก็จะเป็นเบาะนั่ง นะครับสวยมากนี่ เดี๋ยวเราให้ดูน็อตนี่ น็อตน็อตนิดนึงนี่ น็อตนะครับไม่มีรอยขั้นนะสวยมากเป็นเกียร์ห้า speed ตัวนี้นะครับแปลงไฟฟ้าไม้เรียวนี่ตัวนี้แปลงไฟฟ้าไม้เรียวเป็นเกียร์ห้า speed เนาะเดี๋ยวดูเลขไมล์นิดนึง ให้ดูเลขไมล์นิดนึงตัวนี้ปีที่บุกเลขไมล์เพียงสองหมื่นนิดๆนี่ สองหมื่นว่าแหละ นี่สำหรับ เดี๋ยวดูฝ้านิดนึงครับผมนี่ สำหรับฝ้าก็ เดิมๆจากโรงงานเนาะฝ้ายังไม่แกะทุ่งเลยแล้วก็ ไม่มีรอยเจิมเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องนิดนึง มาดูในส่วนของห้องเครื่องต่อกันนะครับนี่ ห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานฝ้าปิดโตโยต้าก็ยังมีนะครับ มันแผ่นเพจหรือว่าจุดเต็มซี่เดิมๆจากโรงงานนะครับนี่เครื่องเดิมๆแน่นอนลุยได้ ตัวนี้นี่สามารถดูน็อตได้นะครับน็อตข้างหน้าเนาะแล้วก็ ส่วนฝ้า ก็ รถปีที่บกเนาะก็ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ช่วยมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงโปรโมชั่น อืมโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมจองเพียงเก้าสิบเก้าบาทช่วยพ่อนาเดือนใต้น้ำมันเครื่องฟรีสามครั้งดอกเบี้ยเริ่มต้นที่สองบาทกว่าๆประวัติดีฟรีดาวขับฟรีเก้าสิบวันนะครับสนใจติดต่อศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้าน้องกับฟิวเซ่ไทยนะครับสวัสดีครับ